ฟังพื้นที่เลยนะครับแบบว่าปิดปิดไว้เข้าประตูจักประตูเด้อเข้าห้องได้ผู้หนึง
อืม ปะโถรับปลอดภัย
โอ้มันหอดกว่าเฮาที่ปัญหาใหญ่มัน
รวบเลย
เดี๋ยวออกออก เฮาอาจจะเฮาอาจจำเป็นต้องออก
<laughs>
มองเก้ามองเก้ามองเก้า
บอก นี่มุมซ้ายนี่ซ้ายนี่
โอเคโอเค
Watch out!
แมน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 
<laughs>
ฮึบฮึบฮอดฮอดฮอดแล้วฮอดแล้ว
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ไป
เอามัน
เอ้ย
จะเอ๋ จะเอ๋
ไอ้ยิงเลยวะ
นี่
ที่เสที่เส ที่เส
เอากูเต็มไว้แท้เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่เฮานี่
<laughs> วายไปแล้วเด้อพี่น้องอาจารย์มันอยู่นี่มันอยู่
Marked a location. Marked a location.
ไป
เหลี่ยมเหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิก มันหงางระเบิดมันหงางระเบิดอาจารย์
ว้าว
นี่ไง
มาจันมาไปกันไป
แม่นบ่อาจารย์
เฮ้ยเรา
โอ้ย
น็อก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 
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขั้นไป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 
เออเออ
สวย
มาแล้วมาแล้ว
สวย
สวย
สองตัวสองตัว
ใส่เจ้าอยู่ไสอ่ะ เอ้าเจ้าตัวนี้โอ้ย
จับเลยหมูมันจับไว้
ไอ้กูมี
หมูมันจีมาหมูมันจีมาเร็วเร็วหมูมันจีมา
ไป ไปมาเสริมแล้วมาเสริมแล้ว
เออ ข่อยตื่นเต้นข่อยตื่นเต้นข่อยซ้ำทีมข่อย
ไปกันไปไปกันที่เจ้าแล้วไปกันที่เจ้าแล้ว
ทำไมกูมี
มันมีไผมีไผมีกระเป๋าในบ่หือ
Watch out! Watch out!
ปล่อยบ่มี
โอ้เมียนอยู่ครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เห็นมาเห็นมา เอามันนี่เอามัน เห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มยาแป๊บนึงเด้อ
โอ้ยมันคือเก่งแท้ เก่งไม่เก่ง
โอเคโอเคโอเค
นี่
เออเออ
เออหมุนมาหมุนมา
ไปเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เจ็บเจ็บนักอยู่เจ็บนักอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียนเรียนก่อนเด้ออาจารย์เรียนก่อน
เรียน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 ก่อนเรียนก่อน เรียนก่อนเรียนก่อน
เออโอ้ยหามเลย สวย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 จำไปวันสวย บ่น่าเลยกู
เออโอ้ลมสองผมมี
เรียบร้อย
เอาไปเบิดบ่เฮา
ไปโดดไหม
ไป
ไปไปไป
Don't give up.
ขี่ไล่แล้วว่าหันวะ
Your teammates can still recall you.
โอ้อุตส่าห์ล้มสองเลยไหม
เออ ย่ำอยู่บ่
ลงหนีปะ
ย่ำอยู่บ่โอ้มันมาผีเนาะ
โอ้ไปบ่ได้แล้วครับไปย่ำบ่ได้แล้วไกลโพด
เออไก่แห้ง
เอานี่แล้วเฮา military base
มามามา ลงสนามบินเฮา
คือบ่นี่
เฮาเนี่ย
คือบ่นี่คือบ่นี่ บ่นี่บ่
เอานี่เลยขามัน
สนามบินเฮานี่
ขามัน
นี่นะนี่
เอาจัดไปครับ
ไปขามัน
ฟาร์มถาฟาร์มถา
มึงเด้อมึงเด้อกูสูนบ่ได้
อ่า
ป๊าดว่ะ
เก่งโหด
บอลบักเก่งมันมันมันสามคนผมยิงได้สองคนหนึ่งหัน
อืม
ทั้งนี้เครื่องคนเนาะ
เกินคน
<laughs>
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เคยเคย
เฮ้ยมีคนล่างข้างล่างข่อยข้างล่างข่อย
เจ้าเหรอ
ข้างล่างข่อยข้างล่างข่อย
เฮ้ย
มีลูกซองความ
ไม่มีตัวโดด
ไม่ไอ้บ่ถือ
เออเออเออ
น็อกน็อกน็อก
Help!
เออโอ้
โอ้มาสับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยปั๊มเลือดก่อน
ไปถือ
ดันไว้ยันดันไว้เอาเนี่ยเอาเนี่ย
สองมาสองมาข่อยอยู่กับจันอยู่หาอยู่ น็อกบ่น็อกบ่
เออ
บ่บ่บ่ไกลแล้วกินยาอยู่กินยาอยู่เจ็บเจ็บเจ็บ
ถึงไม่เจ็บ เอายิ่งเจ้า
สวยสวยนั่นละเจ็บเจ็บเจ็บ
ไปอาจารย์
เอาไปเลยมันอยู่กลางมันอยู่กลางมันอยู่กลาง
ป้องเดป้องเด
ฟังนี่แหละครับผมตายนี่
Watch out!
นี่นี่
Watch out!
ไปแล้วมันไปแล้วมันมันลงไปทางบนเลย
ยุ่มข่อยยุ่มข่อยอยู่ฟังนะข่อย
มามาข้างล่าง
บ่รู้ว่ะ
เก่ง
เฮ้ยชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองชั้นสอง
ที่น้ำข่อยนี่หว่า
เก่งเด้อเก่งเด้อหมอนี่
โอ้ลูกซองลูกซอง
เก่งเก่งหมอนี่เก่ง
อยู่เลยวะ
บอกปิงปิงให้ดีป่ะ
มาเมีย จานจานหล่อมันออกมาหล่อออกมา เฮ้ยหลวด
เฮ้ยโดดแล้ว
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มันเก่งมันเก่งหมดเก่งเก่ง
โอ้ยเก่งบันไหน
ตัว ไงท้องทวนมุม
เออเออเออ
มันได้ยิงมากวะ
เอา
นี่พูดอะไรถึงเลยอย่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไต เรื่องหล่อยิ่งบอกว่าหันเว้ย
ใส่ลูกซอง
เดี๋ยวยังสูบได้อยู่ยังสูบได้อยู่ เอาไหนเฮาทีมงาน ว่ามานี่ฟ้องละ
ไปมีอันลำเลียง
ใช่อีกใช่อีกจันใช่อีกใช่อีกใช่
ลำเลียง
มันยิงรอมันยิงรอมันยิงรอ
ต้นไม้ไหม เจ้า
ยิงรถ
ยิงรอมันยิงรอ
เห็นบ่มันกำลัง แล่นขึ้นภูเขาไหมนี่ไหมบอสไหม
เฮ้ย
นั่นดิ
นี่มันอยู่หนาเฮานี่
โอเคโอเค
เพียบเลยวะ
อ๋อ มอ
เอ้ามุ้ยหน้าต่างสองนี่วะ
ลูกปูลูกปืนไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายงความยาก่อน ซุปเสร็จเลยดิ
มันอยู่บนตึกหรือว่า อ๋อยิงหล่อ
มันยิงรอมันยิงรอยิงรออีหลี
มันยิงหรอ
เออมันสิว่ามันบอสนะบ่มีบอสจักตัวเด้
<laughs>
โอ้ติ๋มตัวนี้
ว้าย
ระวังเทิงอันนั้นเด้อ
ตัวอยู่เทิงมีอยู่เทิงอยู่เทิงอยู่เทิงเทิงเหล็กเทิงเหล็กพวกเหล็กอ่ะ
ว้าย
อืมเทิงเล็กเนาะ
เว้ย
นี่สองตัวเด้เด้
<laughs> ไม่ขวดไม่ขวด
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยไม่ตก
ไม่ขวดมาไม่ขวดมา
น็อกหนึ่ง
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
บักเกาดินี่
น้ำข่อยน้ำข่อย
บักไปขวดบ่โอเคโอเค
โอเคโอเค
อีเก่งแท้คือสิเก่งแท้
เออ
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 จังสิเรียนมาใส่ซื่อๆ
แต่มันตำลูกปืนบ่
ได้
เออ ถ้าโคตรได้พอดีได้ไม่กวดแล้ว
เด้เนาะ
อืม เฮ้ยมีตัวมาหลังมา
ใส่มือใส่มือ
โอ้ยหา
ครับครับ
เดี๋ยวพอดีได้ไปกวดไปชุบ
โอ
อืม้
ย
เออ
มันไกวคือบ่พอจังสี่เนาะ
ไอ้
มันไกวคือพอเจ้าของแท้แต่พุบพับพุบพับพุ่นน่ะ
มันนี่ยาก นี่
บุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้ปานใดเด้เออเออมีตกมีตกยิงมีตกยิง
เฮ้ยเฮ้ยยิงล้อ
ล้าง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 
ยิงล้อไม่ยิงล้อไม่ยิงล้อเอามันโดนน้ำมันหยออะไรเดียว
บ่รอแล้ว บ่รอแล้วตัวนี้บ่รอแล้วบักเก่าแท้
ยิงมันยิงล้อหลายเทียมันยิงหยอหลายเทีย
บ้านซุปอยู่ไสปะ
อยู่สิล่ะ
แม่นมันอยู่เทิงอันจานดาวเทียม
คืออยู่
เดี๋ยวขอยไปขอยไปซุป
มาเด้อมาเด้อ
ขอยไปชุบประจำไปหวันก่อนเอาจะไปเลยบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเองข่อยเอง
บ่เลี้ยวบ่เลี้ยว
เออเออ
ข่อยข่อยมีลำเลียงข่อยมีลำเลียง
หืม
เดี๋ยวข่อยเดี๋ยวข่อยกลับมา
บ่ บ่ใช่ได้ไป
บ่ได้ขี้
ไป
กวดไป
ห้อโอ้
ใส่ลำเลียง
โอ้สิขี่ลำเลียงไปบ่
แม่น เดี๋ยวข่อยกลับมาเด้อ
แม่นบ่นอนน่ะเนาะ บ่แม่นเอามันอยู่ไส
มันน่าสิอยู่เทิงสูงๆอ่ะ
ค่อยๆไปลง
ยายลี่เห็นบ่คันบ่มีถอยออกมาก่อนเด้อยายลี่เด้ออันตราย
บ่มีบ่เห็น
เฮาอยู่ในวงอยู่
แน่
เออยิงล้อยิงล้อ
เฮาอยู่ เฮาอยู่ในวงอยู่
อยู่ในบ้านโอ้อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวอาจารย์มีหายไปลำเลียงมา
หรือสิเอามันก่อน
ลำเลียงก่อนเลย
อยู่ในบ้านหลังนี้
อ่าเดี๋ยวผม
Watch out!
ย่านย่าน
โอเคเดี๋ยวข่อยไปชุบ
เออเฮ้ยยมข่อยยายลี่ ส่องมาทางนี้ส่องมาทางนี้
เออ อยู่วางเลย
ข้างล่างข่อยเลย ไป
สวย ไงท้องทวนรถ
อู้เก่งเก่งมันเก่งแฮงหมอนี่ มันข่อยสูงบ่ได้ดิ
เออ แล่นแล่น
มีคนบ่น้อ
นิ่งไว้ก่อน
เขาจะลงมาพังงะอีกครั้ง
เฮ้ย นี่มันยังเหลือบ่อยู่ในนี่
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาเสา
จะมีคนเด้อ
มีคูณมีคูณมันมีคูณมีคูณสี่อยู่ตัวละอ๋อคือออกไม่สิ
เออ
I'm recalling a teammate. I'm recalling a team.
เลือดอยู่นี่เลย
ให้ผมลงใส่นี่จาน
อยู่เลย มามาครับผมเลย
ลงลงน้ำข่อยก็ได้
Thanks.
มีเออ
เอาบ่ มาหอดบ่ล่ะ
มาหากันเด้อจ้ะ
ข่อยกำลังปะทะอยู่
เอาบ่ หน่อยเอาเอากันกันเลย
แม่นเพิ่นกำลังปะทะ
มีจักตัวมีจักตัวจำไม่หายให้ไปซอยบ่
วิชุบกันแล้ว
ปะปะอยู่เลยปะไปซอย
ไปไปไป
โอ้ยบ่เกียงบ่เกียง
น่ะมา บ่เก่งบ่
เดี๋ยวข่อยเองไปเอง
โอเคสันได้ยินครับนี่ก็สบายใจ
นี่
ก็ไปซื้อของ
โอ้นั่นผมก็มีครับ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เนี่ย
โอ้
แค่บ่
อยู่พี่สองตัวเลย
ไป
ปะปะมาอย่ารีบมา
มามามา
มาข่อยกำลัง comeback
เฮ้ยรถมาอย่ารีบ
โอ้
ใช่หรอโอ้
ต้องตัวต้องตัวต้องตัว
ยมันอยู่พี่
เอ
โอ้
Don't give up.
มันมาแตะใส่
้
เออ
กำลังขี่ไม่กวาด
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
โอ้ยหามเลย
I'm recalling a teammate.
โอ้ยผากเลย
I'm recalling a teammate.
ช่วยข่อยเนี่ยช่วยข่อยเนี่ย
Thanks.
กำลัง
ไป
กำลังจะขึ้นไม่กวาด
มาลงช่วยข่อยเลยมีหลังคา
ไปที่
แมว
ยิบมา
เจ้าของ
โอ้
มีคนตีน้ำเจ้า
เออ
แม่นแม่นสองตัว
Watch out!
ระวังระวังระวัง อยู่แต่ล่างเฮียนข่อยนี่
เออกำลังไป
โอเคโอเค
เฮ็ดจังได้สิลงหลังคาถึกนัว อยู่ข้างล่างมันวะ
แม่นครับมันอยู่ข้างล่างนี่
Watch out! Watch out!
ลุงราคาเหลียง เอา
จานนี้จะลงไปยังไง
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยกันกัน
เฮ็ดหมดนี่
ไปไปไป
เออ
เออ
เฮ้ย
เออ เออ
โอ้
เอามันเอามันนี่
โอ้ยนี่ตัวเปิดอีตัวนี้เกือบซวยเบิดแก่งตัวนี้
ห่วย
เจ้า ไปลงผิดมองว่านี่
เออใส่เลยเหรอจงหมดตัวขอซะ
เกือบซวยเบิดแก่ง โอ้ ปวดเนาะเบิดครั้งเนาะเกี่ยง
อืม
เกี่ยงคักเกี่ยงตาโป้ยบางหัดของบักหลายหนึ่งนะ โอ้ยยังมันบ่ได้ยังเมา
ไปไปจารีไปไหม
เออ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  เออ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 
มันยิงผู้ใดยิงเจ้า
หองเอ้ย แม่น อ๋อคือหลุมเลิกแท้
ยังอยู่ลูกข่อยอยู่ลูกข่อย สวย
นี่
อยู่ข้างในบ้านบ่
ในในบ้านในบ้าน
โอ้ยกี่ตัวกี่ตัว
อืม
ชิบหาย
โอ้ยบ่เก่งบ่เก่ง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ตัวนี้บ่เก่ง
ไปจารีอยู่ไหนนี่
หายชิบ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 หาย
อยู่หม้องไหนวะ
หาย
ดึงระเบิดละมันดึงเน็ตกัน
ชิบหายชิบหาย
น่าจะชั้นสอง อีกชั้นหนึ่งแล้วจ้ะ
โอ้
เฮ้ยเจ็บแล้ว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 เอาเลยเอาเลยเจ็บแล้ว
เดี๋ยว
เรียบร้อยเบิด
สวย
มีตัวป่ะ ตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไปตึ้งไปตึ้งนี่ โอ้ย
ตึกไหนยี่เลย ตึกไหนตึกไหน เฮ้ย
โอ้ยมึงกับคู่เข่าซาแท้
อืมสวยแล้ว
หามเลยเฮ้ย
เป็นไร
มองไหนยี่รีมักเนี่ย
บักฮาน มันอยู่ซื่อ
เดี๋ยวคอยไปชุบได้
บ่เห็นว่ะ เออพี่ชุบนะ
อยู่เขาอันไหน
อ๋ออยู่เขา
ตัวละครซา
ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่
ตัวละครซา
เป็นยังไม่ยังมันคือสาง
ดอกวงอีก กูมันมันสโมกเออ
ได้อยู่ได้อยู่ไป
สอง
เออ
อาจารย์เรียน
มันด่ามัน
มีไม่กวาดปะไปน้ำไฟด้วย
บ่มี
พอดี เดี๋ยวสอนไทยไฟไป
มีหยัง ตอนนี้คนในข้าวนี่
เคยลงนี่เลยแม่ไปหวานคำมาก่อนนะ
โอเค
เย้
อืม
ไป
เดี๋ยวจะคอยหามุมยิงกันเด้อ
โอ้นี่เหลือเดียวหางเอ้ย
เดี๋ยวหมูก่อน
เขาบ่เห็นมันวะ
ที่หลังต้นไม้
ไป เอามัน มันโหลดห้อง น่า น่า
ไปได้จ้ะ
เอ๊ะ
บ่เห็นมันไหม
โอ้ ยบ่ถือกครับเลย ข่อยออกมาแล้วข่อยยิงบ่ถือก ขี้ไล่จังวะ
มันเหลือสองตัวหมดมั้ง
ต้นไม้วะ
แม่นแม่นอยู่หลังต้นไม้เมื่อกี้
นี่นะ
แต่มันแล่นลงไปรถละ
อ๋อตกไต
ว่ามันมันมันอยู่นอกวงอยู่นอกวง
อ๋อตกไต
อยู่นอกวงอยู่นอกวงบ่เก่งบ่เก่ง ข่อยนี่บ่เก่ง
ตัวหนึ่งตกตายแล้วอาจารย์
ตัวตายเสียดิ ไปที่ไหนตัวนึง
เฮ้ย น้อง
หน้าข่อยหน้าข่อย
ยิงรัดไปยิงรัดไป
เฮ้ยมันเอารถมันเอารถออก
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังถือทับด้วย
เห็นแล้ว
จอดแล้วจอดแล้ว
นี่ล่ะ
น้ำข่อยน้ำข่อย
อยู่นี่อยู่นี่แต่ล่างนี่ลงมานี่ก่อน
น้ำข่อยน้ำข่อย
วันนั้น
เหลือหลังตัวนึงเหลือหลัง
นิ่งกู
อุ้ยหางเอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ต้นไม้ต้นไม้ อุ้ยอีกวะ
โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย สองมาสองมา สองเลยสองเลยโมมีหยังโมมีหยังได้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 มันอยู่นอกวงถ่าถ่าเลยทั้งบุญ
โอ้ผาดเถอะวะ
วงแรมหน้าวงแรมมาก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไข่กวนมันเองเดี๋ยวไข่กวนไว้
ถ่าเลยถ่าเลย เสียเปรียบ มันโดนละ มันชุบกันว่ะ
อืม เนี่ยจานไปวะไปกลางโลกมันอยู่นี่
สวยตายแล้ว
วงบีบมันก่อนวงบีบมันก่อนสวย
สวย เดี๋ยวก็ตายวง
บ่เล่นยังไงดิบีบชุบชุบบ่ได้ชุบบ่ได้ไปเลยเจ้าน่ะเขาเลยเขาเลย เขาเลยเขาเลยชุบบังชุบข่อย
เออ
ไปเด้อ
เออ
เอาได้แล้วล่ะเดี๋ยวมันก็ตายวง
เดี๋ยวก็ตายวงแล้ว
Awesome. Awesome.
เย้
อืม
โอ้ยยังสิเกิดไกลล้อกูปากเลย
Victory belongs to us.
เออ
Belongs to us.
เขามาเต้นอาหารกัน
โอ้ยิงได้ตัวเดียว
เออเต้นแน่มาเต้นแน่อู้
ยิงได้ตัวเดียวอีหลี
อู้
เต้นอาหารเต้นอาหาร
อืม
โอ้ของลงเลยข่อย
อืม โนแมนเขาถอดของทีมไปซื้อ
อ๋อ